สวัสดีครับ อันนี้ก็ช่อง AF Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องนี้เกี่ยวกับรีวิวทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกรอง แล้วก็เครื่องดื่มทุกๆอย่างนะครับ เราจะมาลงในช่องนี้นะครับผม อันนี้ก็มารีวิวเกี่ยวกับการฉีดยาเงาะนะครับ เกี่ยวกับเงาะขึ้นรานะครับ เกี่ยวกับเกษตรกรนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยาที่เราผสมแล้วนะครับ เอาไว้ฉีดเฉพาะเงาะอย่างเดียวนะครับ เกี่ยวกับเงาะขึ้นรานะครับ เวลาขายจะไม่เป็นราคานะครับผม อันนี้ก็ผลไม้ครับ ฉีดผลไม้นะครับ เป็นยานะครับ ฉีดผลไม้ ไม่ใช่ผลไม้กินนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับ มาดูเงาะนะครับ เงาะที่กำลังจะเจริญเติบโตนะครับผม เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม กำลังเดินนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ นี่เงาะนะครับ อันนี้ยังโตไม่เต็มที่นะครับ เราก็ฉีดกันมันขึ้นรานะครับ นี่นะครับ กันมันขึ้นรานะครับ มีเยอะนะครับ เงาะ นี่เงาะนะครับ ถ้าโตเต็มที่แล้ว ถ้าฉีดกันรามันจะเป็นราคานะครับผม ประมาณนี้ครับ ใครชอบไปทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ